สวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านี้มาตามต่อครับ เรื่องทุ่นที่ออสเตรเลียนะครับ บอกว่าทุ่นตรงเนี้ย ที่เมื่อวานมีปัญหาระดับน้ำหายไปถึงก้นทะเลเนี่ย กด record ปั๊บก็ยังเห็นไหมฮะรายละเอียดคือระดับน้ำเนี่ย ตั้งแต่ หกพัน เมตรไปถึงศูนย์นะครับ ก่อนที่มารายงานช่วงต่อนะครับ ช่วงต่อทีหนึ่งสิบห้าทีมีขึ้นมาที่ระดับ สองพัน กว่า เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม สองพัน กว่าต้นก่อนจะขึ้นมาถึง หกพัน งั้นน้ำทะเล ลดแห้งไปไหน นะครับ ดูรายละเอียดก็ นี่ยังบอกอะไรไม่มากแต่ว่าระดับทะเลอยู่ๆมันจมหายไปนะครับ หก กิโลเมตรถึงก้นทะเล แล้วมาโผล่ที่ข้อมูลมาที่ประมาณ สองพัน เศษๆที่คือเส้น สามพัน นะครับ ต่ำกว่า สามพัน นะครับ ก่อนขึ้นมาที่ หกพัน ของเก่า นะครับ ของเก่านี่ชัดเจน ที่ว่ามีการตกตัวที่ชัดเจนมากๆเลย ของเดิมนี่ผมเก็บข้อมูลไว้ นะครับ แต่ตอนนี้ ปัจจุบันนี้นะครับ ระดับน้ำขึ้นมาปกติแล้วที่ หกพัน เมตร หรือ หก กิโลเมตร งั้นอยู่ๆระดับน้ำหายไปนะครับ คือลดฮวบ หก กิโลเมตรนะครับ ระดับน้ำ หก กิโลเมตร นาทีเดียวเขาบอกเนี่ยถ้าดูนี่ในภายในหนึ่งนาทีเนี่ย ระดับน้ำหายไปที่ หก กิโลเมตร แล้วก็โผล่ขึ้นมาที่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย คร่าวๆนะครับ ก็ก่อนที่ทุ่นจะรายงานขึ้นมาอีกทีหนึ่ง งั้นทุ่น ตกลงไปดิ่งขึ้นมาหรือแค่ทุ่นแค่รายงานเฉยๆ นะครับ เป็นสิ่งผิดปกติขึ้นไม่รู้จากอะไรนะครับ แต่ว่า ถ้าดูจากรายละเอียดตรงนี้เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างมาตกกระทบอย่างรุนแรงหรืออยู่น้ำหายไปเนี่ยฮะจาก หกพัน ระดับสูง หกพัน เมตร หก กิโลเมตร แล้วก็ตกวูบไปที่ท้องทะเลเลย ศูนย์เลยนะครับ เหมือนก้นทะเล แล้วดูความผันผวน อันนี้ชัดเจน เป็นเป็นชาร์ปแปลกๆ ซึ่งไม่ใช่ลูกคลื่นธรรมดา เป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่า อ่า V shape นะครับเนี่ย โดยทั่วไปนะครับ ก็ยังไม่มีอะไร แต่ว่าพรุ่งนี้ครับ มี สุริยุปราคานะครับ ที่เป็นถอยหลังด้วยนะครับ บอกพระจันทร์เดินถอยหลัง นะครับ พระจันทร์เดิน เดินถอยหลัง เข้ามาทำให้เกิดเงานะครับ พาดแต่บดบังดวงอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ที่แปลกๆนะครับ ส่วนสนามโลกก็มีปัญหาอยู่ตลอดนะครับ ที่ผ่านมาพลังงานเข้ามาจากนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังมากกว่าด้านหน้า นะครับ พรุ่งนี้ดูครับ ดูความ ผิดปกตินะครับ ถ้าเกิดเป็นอะไรคืบหน้าก็จะมา รายงานท่านทั้งหลายทราบหนึ่งครั้ง ลมสุริยะไม่แรง นะครับ โปรตอนก็ยังด้านหลังใช่ไหมด้านหลังหนากว่าด้านหน้า ตัว pressure เหมือนกันนะครับ เห็นไหมด้านหลังนี่เยอะมาก เข้ามาในแนววงโคจรด้วยนะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นะครับการผันผวนก็ยังอยู่ในแถบนี้ครับถามว่าในแขกของอเมริกาเหนืออเมริกาใต้มากกว่ามาบางส่วนเข้าที่แอฟริกานะครับแต่ทางด้านโซนเอเชียนี่ยังปลอดอยู่ยังไม่มีการผันผวนช่วงนี้ ครับพลังงานก็ยังมาเป็นระลอกระลอกนะครับส่วน การแกว่งตัวของขั้วนะครับก็เหมือนเดิมครับยังมีการสะบัดอยู่เหมือนเดิม นะแกว่งสะบัดค่อนข้างไกล ที่ฝรั่งบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนนี้ธันวาคมจะเป็นช่วงของวิกฤต มหาพิบัติภัยถ้าดูข้อมูลตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ภัยอันตรายมีเยอะแน่นอนแต่คงไม่รุนแรงมาก ขนาด โลกพลิกขั้วนะครับขนาดโลกพลิกขั้ว ข้อมูลณตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ารุนแรง นะฮะ เช็คสนามแม่เหล็กผันผวนเยอะการสะบัดตัวเยอะ นะครับ นะฮะเราเช็คข้อมูล แต่ก็ยังไม่น่ารุนแรงนะครับแผ่นดินไหวทั่วๆไปโอเคครับ มีที่ ลึกๆจำไม่ได้น่าจะอาร์เจนตินามั้งฮะลึก สองสามร้อย กิโลเมตร นะครับนะทุ่นน้ำทะเลอธิบายไปเรียบร้อยแล้ว น้ำในเขื่อนไม่เป็นไรครับ ส่วนของ cosmic ray นะครับลูกใหญ่ๆยังไม่มีมานะครับ เรื่องของพายุ นะฮะ ลอง refresh ใหม่หนึ่งครั้งศุกร์ที่สาม December แล้ว พายุหมายเลขสองขยายตัวใหญ่ขึ้นไหมยังไม่ใหญ่ขึ้นนะครับยังขนาดเท่าเดิมอยู่ นะฮะเนี่ยขนาดเท่าเดิมอยู่มันยังไม่ขยายใหญ่ต้นตัว เนี่ยผมเรียกงาโตเนี่ยก็ยัง พอจะซิ่งเหมือนเดิมนะครับ พายุจะมีการยืดโค้งกลับมาได้ด้วย อันนี้ก็ โอเคนะครับ